ตัวเอง ขอโทษทีอ่ะ เดี๋ยววันนี้ลงลิ้นไม่ได้แล้วนะ โหยจำผิดวันอ่ะ ไม่ใช่จำผิดวันสิ ประจำเดือนมาแล้วว่ะ ก็นึกว่าจะมาพรุ่งนี้ ฮะ จะไม่นอน ไม่นอนได้ไงล่ะ เปิดห้องแล้ว มีเวลามีเงินก็มีอารมณ์ซะด้วย ไม่นอนไม่ได้หรอก เราผู้หญิงเรานะคะ ทุกคืนก่อนนอนอย่าลืมทานเชว่าด้วย สมุนไพรเพื่อฟื้นฟูภายในของผู้หญิง มันก็แค่ก้มต่ำไม่ได้อะเพิ่งมามันมาไม่เยอะหรอกประจำเดือนอะทำไมจะนอนกันไม่ได้ ใครสนใจรับส่วนลดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ จัดการกับผู้ชายก่อนมาเปิดห้องแล้วไม่ยอมนอน